คนเขมรเขาออกทริปขอทานกันละ
มันใช่ที่ไหนล่ะเพ่ชาวบ้านคนเขมรที่อยู่ติดชายแดนประเทศไทยนี่เขาย้ายบ้านหนีกันหมดละเพ่
อ๋อ กูก็นึกว่าคนเขมรเขาออกทริปขอทานทั่วประเทศกัน เห็นขับแต่รถอีแตน
พี่เหมียวก็ไปดูถูกเขานี่อันนี้คือรถหรูเลยนะเพ่
ฮะ นี่คือรถหรูแล้วล่ะ
ใช่เพ่ในความคิดของคนยากจนในประเทศเขมรนี่รถอีแตนที่พวกเขาขับเปรียบเหมือนเฟอร์รารี่เลยนี่
โอ้โห เฟอร์รารี่หรือว่ารถเทขี้วะ
พี่เหมียวพูดอะไรเพ่
เปล่าเปล่ารถเฟอร์รารี่เขมรสวยดี
ตอนนี้สถานการณ์ตามชายแดนเขมรนั้น ชาวบ้านเขมรก็เริ่มหนีกันแล้วนะ ที่จริงก็เริ่มหนีตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมากันแล้วนะ กับคำที่ทางการเขมรได้บอกว่า ทางประเทศไทยนั้นจะบุกโจมตีเขมรเราแล้ว แล้วก็ประกาศขอให้ประชาชนเขมรของเรานั้น เชิญอพยพกันไปตามอัธยาศัยจะไปไหนก็ไปอะนะ
อ้าว แล้วเขาไม่จัดพื้นที่ให้ชาวบ้านเขมรเขาหลบกันล่ะ
จากที่จ๊าดเห็นเขาก็จัดพื้นที่แค่นาฟ่างๆแค่นั้นแหละนะ แล้วสถานที่นาก็ที่ชาวบ้านด้วย ก็เอารถไปจอดแล้วไปกางเต็นท์นอนกันเองแล้วกันนะจ๊ะ ตามอัธยาศัยเลย บ้าบอจริงเชียว พอมีคนเขมรมาอพยพรวมกันก็จึงเกิดเป็นภาพแบบนี้นะ แม่มันช่างเป็นภาพที่น่าอดสู หมูบินอะไรสักขนาดนี้
หมูมันบินได้ไงวะ
เขาเปรียบเทียบเพ่
อ๋อ
แล้วทางเขมรก็ถ่ายภาพนี้ เตรียมยื่นต่อพระบิดายูเนสโกต่อไป เพื่อบอกกับประชาคมโลกว่าประเทศไทยนั้นแกล้งเขมรของเราอีกแล้ว
ฮ่าไอเด็กขี้ฟ้องแห่งอาเซียนแม่เบอ
ส่วนด้านความเคลื่อนไหวของเราทหารเขมรในตอนนี้ ทางทหารใหม่ที่เข้าไปฝึกนั้น ก็ยังฝึกไม่ถึงเดือนเลยนะ แล้วทางค่ายก็ปล่อยตัวเราทหารเขมรกลับบ้าน เพื่อไปอำลาพ่ออำลาแม่อำลาญาติพี่น้องทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เฮ้ย ไม่ใช่
เมื่อกี้จ๊าดเขาเล่นมุกเหรอ
ใช่เพ่
<laughs> โทษทีกูลืมคำ
ไม่ทันละเพ่ โดยที่ทางค่ายเขมรที่ปล่อยตัวเหล่าทหารใหม่เขมรกลับบ้านในครั้งนี้ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้ ที่ได้เจอหน้าพ่อแม่ของเขา หน้าญาติพี่น้องของเขาก็ได้อะนะเพราะทหารใหม่ส่วนใหญ่นั้นจะส่งไปที่ชายแดนประเทศไทยนั่นเอง ฝึกไม่กี่วันจะได้ทำการรบจริงซะแล้ว เมียงพระสุดๆไปเลย
ฮ่ากูละสงสารจริง
ๆสงสารทหารเขมรเลยเพ่สงสารทำไมเพ่เขาทำหน้าที่ของเขานี่ แต่สองก็รู้สึกดีนะเพ่ที่พี่เหมียวรู้สึกสงสารมนุษย์มนาเป็นด้วยนี่
ใครสงสารทหารเขมรกูเนี่ยนะ
เอ้าก็พี่เหมียวพูดเองไงเพ่
ที่กูสงสารกูไม่ใช่สงสารทหารเขมร
เอ้าแล้วพี่เหมียวสงสารใครเพ่
ที่กูสงสารนั่นก็คือ เราต้นหมากรากไม้ตามชายแดนต่างหาก สารอาหารเก่าปุ๋ยเขมรยังรับประทานกันยังไม่หมดเลย ปุ๋ยเขมรล็อตใหม่จะมาอีกแล้วบ้าเบอ ต้นไม้ตามชายแดน สูบสารอาหารกันต้นเรื่องกันเลยทีเดียว สุดยอด ต้นไม้ตามชายแดน คอนเฟิร์ม ว่าแต่ทหารใหม่เขมรผลัดนี้เขาฝึกอะไรกันบ้างวะ
การฝึกทหารใหม่เขมรผลัดนี้นั้น ช่างโหดซะเหลือเกิน
โอ้โห
เขายังไม่ให้ดูคลิปอะไรเลยนี่ พี่เหมียวจะโอ้โหอะไรของพี่เนี่ย
กูซ้อม acting เอาไว้ก่อน
แล้วสิ่งที่ทหารเขมรผลัดใหม่ผลัดนี้ได้ฝึกนั้นก็คือ
โอ้โห แค่ฟังจากเพลงก็น่าจะโหดดีแฮะ การฝึกทหารเขมร
สิ่งที่เขาฝึกนั้นก็คือ การฝึกโหด ฝึกง่ามดาก แล้วก็ฝึกขา การฝึกลอดดากที่ถูกวิธีของหลักสูตรการจู่โจมแมวเป้าขแมร์ ที่จะต้องใช้ทักษะการลอดดากที่ถูกวิธี และคนที่ให้ลอดดากนั้นจะต้องมีง่ามก้นที่แข็งแรง ถือว่าการฝึกนี้เป็นทักษะการรบพิเศษที่สุดยอด และพวกเขานั้นพร้อมที่จะมาลอดดากทหารไทยเร็วๆ นี้ หลักสูตรที่ 2 คือหลักสูตรการขี่ม้าส่งเมืองขแมร์ เป็นหนึ่งในหลักสูตรแมวเป้าจู่โจม มันเป็นวิธีการเอาตัวรอดของเราทหารเขมร ถ้าเขานั้นเสียขาไปทั้งสองข้าง หรือว่าเพื่อนของเขานั้นโดนยิงบาดเจ็บและไปไหนไม่ได้ พวกเขาก็จะเอาบัดดี้หรือว่าเพื่อนของเขานั้น เอาขี่คอแล้วก็แบกหนีไปรักษานั่นเอง
เฮ้อ หลักสูตรงานกีฬาสีเด็กอนุบาลชัดๆ เย้ เฮ้อ กูไม่แปลกใจเลย ทำไมพวกคุณมึง ตุ๋ยกันเป็นเบือ
มันไม่ดีเหรอเพ่
มันดีตรงไหนวะ ถ้าทหารไทยมาเห็นทหารเขมรมาทำอะไรแบบนี้ กลัวจะขำตุยคาคูเลสอะเด นี่ทหารเขมรเขาเน้นฝึกเอาชีวิตรอด หรือว่าฝึกเอาฮาวะเนี่ย ไม่เบื่อ
ส่วนเราทหารเก่าเขมรที่อยู่ประจำชายแดน ก็เริ่มเตรียมตัวกับสงครามครั้งใหม่แล้วนะ โดยสิ่งที่เขาเตรียมตัวเตรียมพร้อมนั้นก็คือ
สงสัยเขาจะเตรียมร่างกาย เตรียมอาวุธให้พร้อมละมั้ง จะได้เปิดกับทหารไทยได้
เรื่องอะไรแบบนั้นทหารเขมรเขาไม่เตรียมพร้อมหรอกนะ
อ้าว แล้วสิ่งที่ทหารเขมรเตรียมพร้อมคืออะไรวะ
สิ่งที่เขาเตรียมพร้อมนั้นก็คือสิ่งนี้นี่เอง
Padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
អ្នកទាំងឡាយ ទាំងបុរសទាំងស្ត្រីនេះ ចូរបាននូវប្រយោជន៍ បាននូវសេចក្តីសុខ ចូរចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ចូរកុំឲ្យមានរោគ ឲ្យបាន
โอ้โห นี่มันเตรียมสวดให้ตัวเองเลยนี่หว่า พระเขมรตกงานแน่มึง
ส่วนในค่ายเขมรส่วนใหญ่นั้นก็เริ่มทำบุญทำทานกันแล้วอะนะ โดยเหมือนกับช่วงแรกที่เขมรนั้นเปิดประเทศไทยนั่นเอง โดยการเอาพระนั้นมาสวดอวยพรให้พวกเขา แล้วในช่วงนี้เราทหารเขมรนั้นก็ทำเรื่องอะไรแบบนี้อีกครั้ง นี่ก็เป็นสัญญาณได้ว่าพวกเขานั้นรอที่จะเปิดทางกองทัพประเทศไทยอีกอย่างแน่นอน คนเขมรบางคนก็บอกประมาณว่าวันที่ 29 ถึงวันที่ 4 ที่ 5 เนี่ยนะ คือวันดีเดย์ที่ทางเขมรนั้นจะเปิดทหารไทย บางแหล่งข่าวก็บอกว่าวันที่ 27 ถึงสิ้นเดือน พวกเรานั้นจะเปิดทหารไทยอีกครั้ง เพื่อทวงแผ่นดินของเราคืนกลับมาดังเดิม อันนี้คือสิ่งที่คนเขมรแล้วทหารเขมรนั้นพูดกันนะ จะจริงเท็จประการใดเราไม่รู้ แต่ที่เรารู้ ถ้าพระสงฆ์เขมรมาค่ายเขมร มาพรมน้ำมนต์พวกเขมร หรือมีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆ นานากับทหารเขมร ช่วงนั้นหรือว่าหลังจากนี้ เราทหารเขมรจะต้องทำอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน เขมรถ่ายภาพ จ๊าดรายงาน พี่เหมียวกับไอ้สองไม่ทำอะไรเลย บ้าบอ
อ้าว กูเป็นบอส กูเป็นเจ้าของช่อง กูจะทำทำไมวะ
ใช่เพ่
เออ ว่าแต่มึงทำหน้าที่อะไรสองทุกวันเนี้ย
สองทำหน้าที่จะยึดช่องพี่ไงเพ่
ฮะ มึงว่าไงนะ
อ๋อ สองบอกว่าสองทำหน้าที่เป็นลูกน้องพี่ไงเพ่
ฮ่า กูมีลูกน้องแบบมึง กูก็อุ่นใจ ท่านใดที่หลงเข้ามาดูช่องของเราในช่องนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ใบมะกรูด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเด้อ ส่วนสถานการณ์ตามชายแดนจะเป็นอย่างไรต่อไป เราก็ต้องติดตามกันต่อไป
จ๊าดติดตามคนเดียวเลยอะ กูทำงานคนเดียวเลยอะ ไม่มีใครช่วยกูเลย
ใครบ่นวะ กูเป็นเจ้าของช่องนะมึง
เจ้าของช่องแล้วอย่างไรอะ ใส่เดี่ยวได้หมดเลยอะนะ เอาไหม
โธ่ ฟังแล้วของขึ้น มึงพูดแบบนี้ ตีนปุ้มๆ กูขึ้นเลย
พี่เหมียวเพ่ ข่วนหน้ามันเลยนี่
ป้อมขอโทษครับพี่จ๊าด
เอ้า